การประกาศผล 5 คนสุดท้ายจากมิสแกรนด์ ราชบุรีครับ ท่านแรก ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข อะไรดีครับ เรียกได้ว่าเป็นวินาทีบีบหัวใจและน่าตื่นเต้นมากเลยขอแสดงความดีกับหมายเลข 3 ครับอุมาวดีปิมปา ไปต่อกันที่ท่านต่อไปครับ กับหมายเลข 8 ครับณัฐวี เจียรสถิตครับ ท่านต่อไปครับท่านที่ 3 ครับกับหมายเลข 4 ครับสุภัสสร สมสุขครับ เหลืออีก 2 ที่เท่านั้นครับ และที่ต่อไปนี้กับหมายเลข 7 ครับไรวินหานสลับศรีครู และท่านสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์ราชบุรีได้แก่หมายเลข ขอแสดงความดีกับ หมายเลข 10 ครับพรกนกทินตั้งประดับครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลือด้วยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ขอบคุณน้องๆเป็นอย่างสูงครับ และมาร่วมลุ้นกันต่อเลยนะครับสำหรับ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์เพชรบุรี 5 คนสุดท้ายนี้ท่านแรกได้แก่หมายเลข 7 ครับวัสุนันท์ เสวติการี และท่านต่อไปครับ หมายเลข 6 ครับสอนสวรรค์ศิราลม ท่านต่อไปครับ หมายเลข 4 สรัญรัตน์หนูน้อย หมายเลขต่อไปครับ ได้แก่ หมายเลข 5 ครับวาสิรินภู่ระหงษ์ และอีกหนึ่งท่านครับ กับหมายเลข 1ครับ พิมพสุภา ปัทธิปะอุสานนท์ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับอีก3ท่านที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับทุกท่านครับและนี่ครับคือ5คนสุดท้ายมิสแกรนด์ราชบุรี 2022 และ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์เพชรบุรี 2022 ครับ เอาละครับทุกท่านครับ ให้พวกเธอ พักผ่อนด้านหลังเวทีกันสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้พวกเธอหายตื่นเต้นก่อนที่จะเข้าสู่รอบต่อไปในรอบของการตอบคำถามนะครับขอเสียงปรบมือกับพวกเธออีกสักครั้งครับ เราได้เห็นน้ำตาและรอยยิ้มของความดีใจที่เต็มไปด้วยทั้งความสุขในวันนี้นะครับรวมถึงเสียงเชียร์จากแฟนๆทุกคนนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้สำหรับผู้เข้าประกวดทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแกรนด์ราชบุรี 2022 ได้บนเวทีครับ เรียนเชิญน้องๆเลยนะครับ เอาละครับรอบของการตอบคำถามนี้เราจะได้มารับฟังทัศนคติความคิดปฏิภาณไหวพริบของพวกเธอกันนะครับ เอาละครับและสำหรับ ผู้ที่จะตอบคำถามเป็นท่านแรกเราจะเรียงตามลำดับการประกาศเข้ารอบเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับน้องบีมอุมาวดีปิมป่าหมายเลข3ครับเรียนเชิญครับ น้องบีมครับคำถามนะครับจะมีตั้งแต่หมายเลข1จนถึงหมายเลข5น้องบีมจะเลือกหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งค่ะ
น้องบีมเลือกคำถามหมายเลข1นะครับ สำหรับคำถามของน้องบีมนะครับหมายเลข1มีอยู่ว่า หากระหว่างการประกวดคุณตรวจ ATK ด้วยตัวเองแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด -19 หรือว่าเป็น positive นะครับคุณจะแจ้งทางกองประกวดเพื่อหยุดการประกวดหรือรอประกวดจบจึงแจ้งทางประกวดนะครับเพราะเหตุผลใดอีกครั้งนะครับหากระหว่างการประกวดนะครับคุณตรวจ ATK แล้วพบว่าคุณนั้นติดเชื้อโควิดหรือว่าเป็น positive นะครับคุณจะแจ้งกองประกวดเพื่อหยุดการประกวดหรือไม่หรือว่ารอประกวดจบแล้วจึงค่อยแจ้งทางกองประกวดเพราะเหตุใดเรียนเชิญครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าบีมตรวจ ATK แล้วผลบีมเป็นบวก บีมจะขอเลือกบอกกองประกวดค่ะ และขอสละสิทธิ์ในการประกวดครั้งนี้ เพราะบีมคิดว่าบีมขอทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่ใช่ทำประโยชน์เพื่อส่วนตนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับหมายเลข3อุมาวดีพิมปาขอบคุณน้องบีมครับ ไปต่อกันที่หมายเลข8เลยนะครับ คุณณัฐรวีเจรสถิตนะครับน้องฟองโฟมครับหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4และหมายเลข5ฟองโฟมเลือกหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะครับคำถามของฟองโฟมมีอยู่ว่า คุณมีมุมมองหรือคำแนะนำที่จะนำเสนอหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการจัดการป้องกันแก้ปัญหาแก๊ง call center อย่างไรอีกครั้งนะครับ คุณมีมุมมองหรือคำแนะนำที่จะนำเสนอหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องในการจัดการป้องกันแก้ปัญหาแก๊ง call center อย่างไรเชิญครับ
อย่างแรกนะคะผมอยากจะแจ้งท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องด้านนี้นะคะ แจ้งและประชาสัมพันธ์ประชาชนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือทำวิธีใดก็ได้ให้ประชาชนรู้ว่าหมายเลขนี้หรือการพูดแบบนี้นะคะ ในการโทรมาของ call center เนี่ยมันคือมิจฉาชีพทำให้ประชาชนคนไทยของเรานั้นอยู่อย่างปลอดภัยจากมิจฉาชีพและไม่โดนหลอกไม่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียค่าให้มิจฉาชีพค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขแปดของเราฟองโฟมครับ เรียนเชิญหมายเลขต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือหมายเลข4ครับผมรับไปได้เลยครับ หมายเลข4ของเรานะครับสุภัสสรสมสุขหรือน้องอิงครับเหลือหมายเลข2หมายเลข4และหมายเลข5น้องอิงหมายเลขอะไรดี
อิงขอเลือกหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4นะครับตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับอิง คำถามมีอยู่ว่าจากวิกฤตความตึงเครียดระหว่างประเทศยูเครนและรัสเซียคุณคิดว่าหากเกิดสงครามขึ้นจริงประเทศไทยจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้างและสำหรับตัวคุณมีแผนรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรอีกครั้งนะครับ จากวิกฤตความตึงเครียดระหว่างประเทศยูเครนและรัสเซียคุณคิดว่าหากเกิดสงครามขึ้นจริงประเทศไทยจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้างและสำหรับตัวคุณมีแผนรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรเชิญครับ
แน่นอนค่ะ หากเกิดวิกฤตนี้กับประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็จะพบกับความแตกแยกค่ะ และการแก้ปัญหาของอิงนะคะ ก็คือการที่เราจะทำให้ประชาชนนะคะ หันกลับมารักกันค่ะ โดยการที่หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็คุยกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลข4นะครับน้องอิงครับ เรียนเชิญลำดับต่อไปหมายเลข7ครับ หมายเลข7นะครับ ไรวินหาสลับสีหรือน้องบูอีนะครับเหลือหมายเลข2กับหมายเลข5แล้วครับ
หมายเลข5ค่ะ
เป็นคำถามหมายเลข5นะครับ คำถามหมายเลข5นะครับของน้องบลูยีนนะครับมีอยู่ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรในการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีอีกครั้งนะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีเชิญครับ
ปัจจุบันนะคะคริปโตเคอเรนซีเข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้นค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ยิมอยากให้ทุกๆคนนะคะ ศึกษาแล้วก็มีวิจารณญาณนะคะ การลงเงินลงแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับน้องบูยีนะครับหมายเลข7ครับและหมายเลขสุดท้ายของเราสำหรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีนะครับหมายเลข10นะครับ น้องมายนะครับพรกนกที่ตั้งประดับนะครับเพื่อนๆเลือกไว้ให้แล้วสำหรับหมายเลขของเรานะครับคำถามหมายเลข2นะครับน้องมาย คำถามมีอยู่ว่าคุณคิดว่าการทำคอนเทนต์ต่างๆของนางงามในยุคปัจจุบันนี้นะครับส่งผลอย่างไรกับสังคมไทยอีกครั้งนะครับ คุณคิดว่าการทำคอนเทนต์ต่างๆของนางงามในยุคปัจจุบันนี้ส่งผลอย่างไรกับสังคมไทยเชิญครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ วงการนางงามเป็นสิ่งที่เผยแพร่และกว้างขวางมากค่ะ ในเมื่อเราก้าวมายืนจุดนี้นะคะ แล้วเรามีสื่ออยู่ในมือ เราก็ควรจะนำเสนอสื่อนั้นให้แก่ประชาชนได้รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมายคิดว่าสื่อที่นางงามได้ส่งออกไปนั้น เป็นสื่อที่ดีแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแน่ ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข10ด้วยนะครับน้องมายครับ และผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถาม5คนสุดท้ายของ Miss Grand ราชบุรีและเราไปต่อกันที่5คนสุดท้าย Miss Grand เพชรบุรีได้เลยครับเรียนเชิญน้องๆเลยครับ เช่นเคยนะครับสำหรับลำดับการตอบคำถามเราจะนะครับให้ตอบคำถามตามลำดับการประกาศผลนั่นเองซึ่งนั่นหมายความว่าหมายเลขแรกของเรานั่นก็คือหมายเลข7ครับ เชิญครับรับไมค์ได้เลยครับ หมายเลข7ของเรานะครับ วสุนันท์ เสวตเทียนกาลีหรือว่าน้องพลอยครับหมายเลข1ถึง5น้องพลอยเลือกหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข2ค่ะ
น้องพลอยเลือกหมายเลข2คำถามสำหรับน้องพลอยนะครับ หากคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของ sexual harassment คุณจะมีวิธีการเอาตัวรอดและออกมาจากสถานการณ์ที่เสี่ยงนี้อย่างไรอีกครั้งนะครับ หากคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของ sexual harassment คุณจะมีวิธีการเอาตัวรอดและออกมาจากสถานที่เสี่ยงนี้อย่างไรเชิญครับ
การถูกคุกคามทางเพศหรือ sexual harassment นะคะ เราไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายตาคำพูดหรือการกระทำจากผลสำรวจนะคะ คนที่โดนถูกคุกคามทางเพศมากที่สุดนั่นก็คือเด็กและเยาวชนพลอยจะสอนหลัก1ตั้ง3ไม่นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกคุกคามทางเพศ1คือตั้งสติ ไม่สนับสนุน ไม่เพิกเฉย และแสดงความไม่พอใจค่ะ Stop sexual harassment ทั้งชีวิตจริงและโลกออนไลน์ เพราะมันคือเรื่องเล่นที่ไม่มีใครขำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข7ด้วยนะครับน้องพลอยครับ เชิญน้องพลอยพักผ่อนได้เลยนะครับ กองเชียร์เยอะจริงๆขอบคุณด้วยนะครับต่อไปครับขอเชิญหมายเลข6ครับ น้องฝนสอนสวรรค์ศิรารมครับน้องฝนครับหมายเลข1หมายเลข3 4และ5หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข3นะครับ คำถามของน้องฝนมีอยู่ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการสมรสเท่าเทียมอีกครั้งนะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการสมรสเท่าเทียมเชิญครับน้องฝน
ค่ะการสมรสเท่าเทียมนะคะการสมรสสำหรับน้องฝนก็คือเกิดขึ้นจากความรักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยค่ะมีสิทธิ์ที่จะรักไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงกับหญิงชายกับชายหรือหญิงกับชายหรือว่าเพศใดๆเพราะฉะนั้นตอนนี้การสมรสมีเฉพาะกับผู้หญิงและผู้ชายที่สามารถจดทะเบียนได้น้องฝนอยากให้ทุกเพศที่รักกันมีสิทธิในการจดทะเบียนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับหมายเลข6ด้วยนะครับน้องฝนครับและขอเรียนเชิญหมายเลขต่อไปนะครับกับหมายเลข4น้องแก้มครับ สำหรับน้องแก้มนะครับตอนนี้เหลือหมายเลข1หมายเลข4และหมายเลข5ครับ หมายเลข5นะครับคำถามสำหรับน้องแก้มคุณคิดว่าโควิด -19 ควรจัดอยู่ในหมวดหมู่โรคประจำถิ่นหรือไม่เพราะเหตุใดอีกครั้งนะครับคุณคิดว่าโควิด -19 ควรจัดอยู่ในหมู่โรคประจำถิ่นหรือไม่อย่างไรเพราะเหตุอะไรครับ
สำหรับแก้มแล้วนะคะโควิด -19 อยู่กับเรามาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะถูกจัดว่าเป็นโรคระบาดฉุกเฉิน แต่ปัจจุบันนี้กาลเวลาเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็ต้องพัฒนา ดังนั้นแก้มคิดว่าเราควรปรับตัวให้เข้ากับโรคภัยที่มีอยู่ เพราะปัจจุบันเรายังมีวิธีการรักษาหรือมีวัคซีน ดังนั้นแก้มคิดว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น และปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์โควิด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข4ด้วยนะครับสำหรับน้องแก้ม และท่านต่อไปขอเชิญหมายเลข5ครับ หมายเลข5ของเรานะครับน้องพริ้วครับน้องพริ้วครับเหลือหมายเลข1กับหมายเลข 4เป็นหมายเลข1นะครับคำถามของน้องพริ้ว
หมายเลข1ค่ะ
มีอยู่ว่า เมื่อไม่นานมานี้ โลมาอิรวดีจากแม่น้ำโขงตัวสุดท้ายได้ตายจากไปและถือเป็นการสูญพันธุ์ของโลมาอิรวดีคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในครั้งนี้อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับโลมาอิรวดีนะครับจากแม่น้ำโขงตัวสุดท้ายได้ตายจากไปและถือได้ว่าเป็นการสูญพันธุ์ของโลมาอิรวดีนะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในครั้งนี้เชิญน้องพิวเลยครับ
ค่ะสำหรับการสูญพันธุ์ในครั้งนี้นะคะนี่คือสัญญาณเตือนค่ะว่าเราทุกคนไม่ว่าจะใครคุณต้องช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะยิ่งสัตว์ตามธรรมชาติที่มีอยู่น้อยแล้วเราควรที่จะอนุรักษ์เขาไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ทำไมล่ะคะเขาก็จะสูญพันธุ์ในครั้งนี้ค่ะพิวอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะไปเที่ยวช่วยกันรักษาธรรมชาติรักษาสมดุลธรรมชาติให้อยู่กับเราตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับหมายเลข5น้องพริ้วครับ และไปต่อที่หมายเลขสุดท้ายกันแล้วนะครับกับหมายเลข1ตื่นเต้นอยู่ไหมครับ ครับผมสำหรับหมายเลข1เพื่อนๆเลือกให้แล้วนะครับกับคำถามหมายเลข4นะครับ
ค่ะ
ตั้งใจฟังดีๆครับคำถามมีอยู่ว่า หากคุณ นะครับมีคนใกล้ตัวที่เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าหรือกำลังเผชิญโรคซึมเศร้าคุณจะมีวิธีการใดให้คนนั้นนะครับยอมเข้ารับการรักษาโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจนะครับอีกครั้งนะครับหากคุณมีคนใกล้ตัวนะครับที่เสี่ยงต่อสภาวะซึมเศร้าหรือกำลังเผชิญนะครับกับโรคซึมเศร้านะครับคุณจะมีวิธีการใดให้คนนั้นยอมเข้ารักษาโดยไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเชิญครับ
ค่ะหนูคิดว่าถ้ามีเพื่อนนะคะที่เกิดเหตุ จะเข้าข่ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะพี่โรสจะใช้คำพูดที่ดีนะคะคุยกับเพื่อน และบอกเพื่อนนะคะว่า ให้เข้าการรักษาและแล้วก็ โอเค ขอโทษค่ะ ค่ะอยากจะให้ เพื่อน sorry okay I will say in speak English okay. Alright, if my friend, she's sad, she's disappointed, so I will tell her in a nice way to go to the doctor and talk and do a solution for her to make her feel like better person and make herself happy. Thank you.
และนี่คือคำตอบของหมายเลข1นะครับขอบคุณด้วยนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและนี่คือ5คนสุดท้ายผู้เข้าประกวดนะครับ Miss Grand เพชรบุรี 2022 นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธออีกสักครั้งนะครับ และเดี๋ยวเราให้พวกเธอนะครับไปพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะกลับมาในช่วงหน้านะครับกับการประกาศผลว่าใครนั้นจะได้รับตำแหน่งอะไรกันบ้างนะครับบนเวที Miss Grand ราชบุรีเพชรบุรี 2022 นะครับ